ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ หกถึงสิบสอง ธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะมีเรื่องหงุดหงิดใจ ตั้งแต่วันจันทร์นะวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่หงุดหงิดบอกให้เลยว่าหงุดหงิดเรื่องเงิน หรือคุยตกลงอะไรกับใครไว้ในเรื่องเงินเงินทองทองแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่คุยกันไว้ ก็นำมาซึ่งความหงุดหงิดในเรื่องการเงินนะครับแต่พอเข้าอังคาร พุธก็แฮปปี้ขึ้น สบายใจขึ้นแล้วก็ คุณนะครับอาจจะต้องจัดการงานบางอย่างที่มันยังค้างคาอยู่ให้แล้วเสร็จ ซึ่งก็จะทำได้อย่างดีทีเดียวในวันอังคารและวันพุธนะครับ วันพฤหัสเป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่ดีของชาวลัคนาราศีตุล ระวังสุขภาพจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องคิดเครียดเข้ามา แล้วก็อาจจะเป็นวันที่คุณวิตกกังวลคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของเรื่องคือดาวเจ้าตัวคุณน่ะดาวศุกร์อ่ะมันเดินไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาร์ไง มันเป็นคู่ศัตรูกัน แล้วดาวศุกร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณไง นะมันดันหาไปอยู่กับดาวเสาร์แต่มันศุกร์มันก็ได้เทวีโชคนะ นะครับแล้วก็อยู่กับดาวเสาร์เกษตราธิบดีมันจะจุกจิกเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้แหละเดี๋ยวอธิบายให้ฟังต่อ นะพอมาวันศุกร์วันเสาร์อ่าสองวันนี้กลับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องการเงิน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยถ้าฟังมาถึงตรงเนี้ยคุณก็ควรจะรู้แล้วว่าต้นต้นสัปดาห์ไม่ควรติดต่ออะไรที่สำคัญสำคัญในเรื่องการเงินให้มาติดต่อในช่วงปลายสัปดาห์นะครับโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็นสามวันที่ดีเป็นสามวันที่คุณจะแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น ทีนี้ผมอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมว่าดาวพุธที่โยกหน้าชาวลัคนาราศีตุล นะครับพุธตรงเนี้ยเป็นประ นะพุธเป็นประและพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภากับดาวเจ้าเรือนวินาศ ชาวตุลอาจจะต้องมีการปะทะคารมนะครับเรื่องความรักกับแฟนหรือคนรักของคุณ นะผมวงเล็บไว้ว่าถ้าชาวตุลคนไหน มีรักซ้อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นการซ้อนแบบใดก็ตามไอ้คู่กรณีของคุณเนี่ยแม่งก็จะกวนตีนหรือว่า ทำเรื่องราวให้เราจุกจิกใจไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยหรือมีเรื่องต่อรองต่อรองอะไรสักอย่างทำให้เราเองไม่แฮปปี้ไว้นะนะฮะนะชาวตุลนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ยังไงก็ก็ตามสรุปความโดยรวมนะสัปดาห์หน้าวันที่ไม่ดีคือวันจันทร์และวันพฤหัสนอกนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินต้นต้นสัปดาห์ไม่ดีมาดีเอาตอนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปแล้วก็ขอให้ชาวตุลทุกท่านโชคดีนะครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี